สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ดูเกมที่มีชื่อว่า Denshanai นั่นเองนะครับอาจต้องเซ็นเซอร์ด้านบนไว้นิดนึงเพราะเป็นคำที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมแปลประมาณว่าเป็นการที่เรามีอะไรกับใครคนอื่นในระยะไกลนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมที่เล่นทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบเอ่อแปดสิบห้าเมกนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับใครสนใจลองเล่นเนี่ยโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ เอ่อห้าร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมห้าหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับตัวเกมนี้เป็นตัวเกมเกี่ยวกับวันว่า เราเนี่ยจะมีเอ่อด้านของไอเทมบางอย่างหรือเป็นของที่เราเนี่ยพยายามพัฒนามาแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นไอเทมที่แบบว่า เราสามารถที่จะใช้เครื่องเนี่ยในการที่จะมีอะไรกับคนอื่นได้ระยะไกลนั่นเองนะครับโดยที่เขาไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งต้องทำที่โดยที่เธอเนี่ยเอ่อไม่สังเกตเห็นเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นคือประมาณว่าเป็นของที่แบบว่าเราต้องอยู่ใกล้เหยื่อแล้วเราก็สามารถใช้เครื่องเนี่ยในการที่เรามีอะไรกับเธอได้นั่นเองนะครับที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่าใครแอบทำอะไรกับเธออยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมใช่เลยครับแล้วตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนวตั้งด้วยนั่นเองนะครับผมใครสนใจเนี่ยลองลงเล่นได้สำหรับเกมนี้เนาะนั่นเองนะครับเป็นเกมแนวมีอะไรกับสาวคนนั้นโดยที่ นางเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรมีใครมาทำอะไรกับนางนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเกมนี้มีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วตัวเกมนี้ครับก็กดไปที่ข้างของ config ได้นั่นเองนะถ้าใครที่แบบภาพเบลอไม่ชัดอะไรก็ก็ปิด VSync ได้หรือไม่ก็ปรับเป็น full screen ได้เนาะแล้วก็ปรับเสียงเพลงต่างๆได้นั่นเองนะครับซึ่งเสียงนางเนี่ยผมขออนุญาตปิดไว้แล้วกันนั่นเองเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าเกมมันจะบั๊กนั่นเองนะครับผมไม่ใช่บั๊กดิเขาเรียกว่ากลัวที่จะเสียงหลุดออกมาแล้วทำให้คลิปนี้บินนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าว่าตัวเกมเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับพร้อมแล้วก็ Start Story Mode เลยนั่นเองครับหรือเล่น Free Mode ก็ได้นะอันนี้คือโหมดที่เราสามารถมีอะไรกับนางได้เลยไม่ต้องแบบสนเรื่องนั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะมาทำเป็นฉากอย่างว่าเนี่ยก็กดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโอเคป่ะ Story Mode เลยแล้วกันนะครับลุย เรื่องของตัวเกมเนี่ยจะกล่าวประมาณว่าเหมือนจะเป็นตัวละครเราคนชายคนหนึ่งที่กำลังพัฒนาอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งอยู่นั่นเองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเอ่อทำอะไรกับ สาวคนอื่นได้หรือว่าเป็นการมีอะไรคนอื่นได้แบบที่ที่นางเนี่ยไม่รู้ตัวนั่นเองเนี่ยซึ่งไอเทมเนี่ยต้องทำการอยู่ใกล้เหยื่อคนนั้นแล้วก็มีอะไรกับเธอได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเธอก็จะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนั่นเองเนี่ยเธอไม่รู้ว่าอะไรมากระตุ้นช่วงล่างของเธอทำให้เธอรู้สึกดีอะไรอย่างนี้นี่เองครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมเหมือนเป็นไอเทมที่แบบพอเรามีอะไรคนอื่นก็จะเป็นการว่าดุ้นของเราจะไปอยู่ต่างมิติแล้วก็ไปเสียบกับเธออะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมใช่ซึ่งไอเทมนี้ตอนแรกเขาจะทำการเอาไปขายหรือว่าเอาไปแบบว่าโปรโมทอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าจะจะมีคนคัดค้านหรือไม่ก็มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเขาจะทำการที่จะเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังจะไปแบบว่าเอ่อทำธุรกิจที่ชนบทนั่นเองนะครับซึ่งรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟที่เขากำลังนั่งไปนั่นเองนะครับแล้วบังเอิญว่า เขตชนบทเนี่ยไม่ค่อยมีคนขึ้นรถไฟเท่าไหร่คนน้อยมากเองสายตอนนี้เนาะเพราะน่าจะเป็นตอนช่วงตอนดึกมั้งเองนะครับผมซึ่งก็จะมีด้านแค่ด้านของคนขับและก็สาวคนหนึ่งที่เราเจอตรงนี้นั่นเองนะครับผมที่กำลังนั่งอยู่นั่นเองนะครับเขาได้ตัดสินใจจะลองใช้เครื่องนี้ดูนั่นเองนะครับผม โอเคด้านตัวเกมผมต้องเซ็นเซอร์ด้านขวาไว้นั่นเองนะครับขวาล่างเนาะเพราะด้านของเอ่อช่องล่างของเธอที่มันต้องเซ็นเซอร์ไว้นั่นเองนะครับแล้วซ้ายบนตรงนี้เป็นด้านของ config ก็สามารถปรับด้านของเสียงเพลงอะไรได้ส่วนเทปตรงนี้เป็นด้านของการขอความช่วยเหลือหรือว่าเอ่อเป็นการบอกว่าตัวเกมต้องเล่นอะไรบ้างนั่นเองซึ่งไม่ต้องคลิกก็ได้นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเนาะเพราะตัวเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองครับ เอ่อด้านขวาตรงนี้นะครับจะมีหลอดทั้งหมดสามหลอดนะครับหลอดแรกเนี่ยเป็นหลอดด้านความรักของเธอนั่นเองนะครับบอกความรุ่งเรืองความใคร่นั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาหลอดอันที่สองนี้เป็นหลอดของความกังวลความกลัวอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับถ้าหลอดตรงนี้มันเต็มเนี่ยเกมก็อาจจะ over ได้นั่นเองนะครับผมหลอดที่สองเนาะส่วนหลอดที่สามนี้เป็นด้านของความอับอายรู้สึกรู้สึกเขินอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเนาะสองสามหลอดนี้ก็คือหลอดที่หนึ่งกับหลอดที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหานั่นเองนะครับหลอดตรงกลางเนี่ยอย่าให้มันเต็มแล้วกันนั่นเองนะครับยิ่งหลอดตรงนี้เวลเยอะนะครับผมเห็นไหมตรงนี้มันขึ้นเลขศูนย์อยู่ถ้ามันยิ่งเวลเลยเยอะเนี่ยก็ยิ่งทำให้เอ่อปฏิกิริยาของเธอแตกต่างกันไปมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับประมาณนั้นโอเคส่วนต่อมาด้านล่างอันนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็เป็นการที่เราสามารถเลือกใช้ไอเทมได้ว่าจะใช้มือใช้ลิ้นหรือใช้ของเล่นผู้ใหญ่หรือว่าใช้ดาบ Excalibur ของเรานั่นเองครับที่สี่ก็จะสามารถเลือกได้นั่นเองครับ ส่วนการที่เราจะมีเธอก็การการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงช่องระหว่างขาของเธอนี่เองนะครับเพื่อจะให้มันลึกลึกหรือว่าเออสั้นแค่ไหนนั่นเองครับจะซอยซอยน้อยก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนี่เองนะครับผมส่วนต่อมาตรงนี้หลอดตรงนี้จะเป็นด้านของการซูมเข้าซูมออกนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นพยายามอย่าไปซูมหน้านางมากนั่นเองนะครับถ้าซูมนางหน้านางมากเนี่ยนางก็จะสังเกตเห็นเรานั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกอับอายรู้สึกกังวลอะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่า tutorial อยู่มันเลยสามารถซูมได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคประมาณนั้นแล้วกันเนาะส่วนด้านขวานี้หลอดที่เป็นหลอดข้างเอ่อ ส่วนล่างของเธอเนี่ยก็เป็นด้านน่าจะเป็นหลอดเอ่อปล่อยน้ำของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมมาเราลองเล่นดูก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับ อันนี้ผมลองใช้เป็นด้านของเครื่องเล่นนิดนึงแล้วกันนั่นเองนะครับมานางก็เลยตกใจเอ้ย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับผมนางก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่านางไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่ข้างล่างของนางนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการที่เราค่อยๆเพิ่มไปไหมหลอดตรงด้านของความรักของเธอเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมเราก็ทำไปเรื่อยนั่นเองนะอย่าให้หลอดความกังวลเพิ่มนะครับตรงนี้คือนางก็จะทำการลุกขึ้นไปแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนั่นเองนะครับผมตอนนั้นนางก็คือทนไม่ไหวไปเข้าห้องน้ำนั่นเองนะครับ
昨日は何が起こったんだろう。近くに誰もいないのに
อันนี้ก็จะเป็นคำพูดที่นางพูด
触られた気がした。
ในใจนั่นเองนะว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้ฉันรู้สึกอะไรกันแน่นะ
トイレに行ったら治ったし、
ฉันรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนแอบมาทำอะไรกับฉันเลยแต่ฉันไม่เห็นมีใครอยู่ข้างๆฉันเลยอะไรอย่างนี้นี่เองแต่พอฉันไปที่ห้องน้ำเนี่ย
今も変な感じはない。やっぱり気のせいだ。
มันก็หายปวดขึ้นมาทันทีเลยบอกว่าสิ่งนี้คงไม่ใช่จินตนาการฉันฟุ้งซ่านคิดขึ้นมาเองหรอกนะอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับผมประมาณนั้นแต่ตัวเกมก็จะจบไปตรงมันนี้นี่เองเนี่ยก็จะโชว์ stat บอกนะว่าความรักของเรามันเวลหนึ่งเอ่อข้อความของเธอเวลหนึ่งนี่เองเนี่ยไม่สูงเกินไปแล้วก็ด้านความอายของเธอเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผมอันนี้คือสามารถกดไปว่าถัดไปได้เลยหรือไม่ทำการกด save ตรงนี้เพื่อเป็นการ save เกมนั่นเองนะครับเนี่ยกด save as ไปเลยปึ้งอ่ะก็ save ได้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วกดตรงหน้าล็อบบี้ก็คือโหลด save กลับมาเล่นได้อีกนั่นเองนะครับส่วนตรงอันที่สามนี่คืออะไรคือกลับไปหน้าของหน้า loading หรือว่าหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็กดมาถัดไปไปได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ตัวละครเราก็จะบ่นประมาณว่าเออ เออวันนี้ฉันก็ไปทำไปเที่ยวมาอะไรนี้ไม่รู้วันนี้จะมีคนให้มาทดสอบเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยก็ไปว่ามาเจอคนเดิมนี่เองว่าเอ้ยวันนี้เธอก็กลับมาเหมือนเดิมสินะรอบนี้แหละเราจะเล่นกับเธอให้ได้อีกรอบนี่เองนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นการที่เราสามารถทำอะไรกับเธอนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนี่เองนะครับผมเรื่องราวในเกมจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ลองเล่นดูได้สำหรับตัวเกมนี้นี่เองนะครับผมไม่สามารถเล่นต่อให้ดูได้เพราะว่ามันเป็นฉากอย่างว่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นใครรู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงต่อก็เล่นง่ายๆครับตัวเกมนี้ก็แค่เป็นการสอดสายไปเรื่อยๆแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปเรื่อยนั่นเองนะครับผม ใครรู้ตัวเกมจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ลองโหลดไปเล่นดูด้วยกันสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมเกมนี้อยู่ที่ Twitter มาที่ขอได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่เอ่อห้าหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่เราแอบมีอะไรกับสาวพนักงานออฟฟิศคนนี้โดยที่นางไม่รู้ตัวเลยว่านางกำลังถูกเราก็ทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคตัวเกมเป็นไงต่อก็ลองโหลดไปเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงหรือว่าเรากับเธอจะพบรักกันยังไงหรือว่าวันตามของชีวิตหรือว่าเกมที่เป็นฉากจบเนี่ยเราจะได้มาพบรักกับเธอหรือเป็นแฟนกับเธอหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนี่ครับผมหรือว่าชุด เอาภายใต้ชุดพวกเนี้ยจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่บ้างเองก็ต้องรอดูแล้วกันเองบางทีนางอาจจะเคลิ้มหรือไม่ก็รักเรามากขึ้นหรือไม่ก็ทำจนแบบนางเนี่ยไม่สามารถเอ่อหยุดสิ่งนี้ได้เลยเนี่ยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันเองนะครับว่าฉากที่นางเนี่ยคลั่งไคล้เรามากสุดๆเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วกันนั่นเองนะครับผมผมก็ให้ดูได้ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครรู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงต่อก็ลองลงไปเล่นดูด้วยกันสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับประมาณไฟล์ก็ประมาณแค่แปดสิบห้าเมกไม่เยอะมากนั่นเองนะครับเล่นทั้ง พี ซี แล้วก็ Android นั่นเองนะครับผมเป็นไฟล์ เอ พี เค ติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้วันนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับผมคลิปหน้าเป็นอะไรต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหากใครชอบวิดีโอนี้ยังไงฝากกดไลค์เป็นใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป